ยุทธหมื่นศพทำเศรษฐกิจดิ่งเหวกู้จนตัวตายเก่งแต่กู้ค่ะที่ผ่านมาสยามประเทศเรามีแต่คนที่เขาสู้จนตัวตายเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดนะคะแต่มายุคนี้ประเทศไทยเป็นยังไงผู้นำเรากู้จนตัวตายเพื่อที่จะรักษาเก้าอี้ตนเองโอหังคลั่งอำนาจใช้มาตรา 44 จนถึงพรกฉุกเฉินจนติดเป็นนิสัยซึ่งการคลั่งอำนาจเนี่ย มันเป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะที่ท่านอาจจะยังไม่รู้ตัวเองนะคะ ค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะคะในชั้นนางสาวนภาพร เพ็ชร์จินดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยค่ะวันนี้ดิฉันจะมาอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะด้วยเหตุผลที่ว่าที่ท่านไม่ควรทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไป ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะของนายกรัฐมนตรีที่ดิฉันคิดว่าดิฉัน ต้องการให้ท่านประยุทธ์เนี่ย ออกไปนะคะเนื่องจากว่าท่านบริหารผิดพลาดล้มเหลวปล่อยปละละเลยรู้แก่อำนาจสั่งการให้มีการใช้กำลังปราบปรามประชาชนที่ออกมาชุมนุมรุนแรงเกินกว่าเหตุตามนิสัยความถนัดของตนเองจนกล่าวได้ว่าประเทศเรากำลังขับเคลื่อนไปด้วยความคับแค้นเกลียดชังท่านเป็นผู้ที่ไร้ภูมิปัญญาไร้องค์ความรู้ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบไร้คุณธรรมจริยธรรมและความสามารถที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลและผู้นำประเทศต่อไปได้การแก้โควิดผิดพลาดคนตายนับหมื่น ที่ผู้คนจะต้องเจ็บตายมากมายขนาดนี้ไม่ใช่เป็นเพราะโรคระบาดที่ควบคุมไม่ได้นะคะแต่เป็นเพราะพลเอกประยุทธ์เนี่ยบริหารผิดพลาดไร้ความเป็นผู้นำปล่อยปละละเลยยอดผู้เสียชีวิตมากขึ้นจนเกินทะลุ 10,000 คนจนบางคนเนี่ยได้ตั้งฉายาให้ท่านว่ายุทธหมื่นศพท่านจำฉายาท่านไว้ให้ดีนะคะมันจะเป็นอะไรที่ติดตัวท่านไปตลอดแม้ว่าท่านได้ลงจากตำแหน่งแล้วนะคะ ดิฉันสงสัยว่าท่านรวบอำนาจมานั่งเป็นหัวโต๊ะในการจัดการบริหารโควิดเนี่ยเพราะว่าท่านได้เห็นช่องทางการบริหารประโยชน์หรือไม่ขอย้ำนะคะช่องทางการบริหารประโยชน์นะคะ ในขณะที่โรงพยาบาลเนี่ยได้รับสิทธิ์ในการตรวจ โควิดเชิงรุกเนี่ยหรือในจุดใหญ่ๆเนี่ยก็มีแค่บางโรงพยาบาลไม่กี่โรงพยาบาลที่ได้รับสิทธิ์นั้นซึ่ง โรงพยาบาลนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มสปสช.เลยหรือโรงแรมบางที่ที่ได้รับการเป็นที่ให้กักตัวเนี่ย ก็ไม่ได้ถูกจัดสรรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำเศรษฐกิจดิ่งเหวกู้จนตัวตายเก่งแต่กู้ค่ะแต่ท่านไม่ได้เก่งในการหารายได้เข้าประเทศเลยท่านอาจมีประสบการณ์ในการเบิกงบหลวงอยู่ในค่ายทหารมันง่ายค่ะแต่พอมาวันนี้ท่านมาเป็นผู้นำในภาวะวิกฤตเนี่ยท่านกลับทำอะไรไม่ถูกที่ผ่านมาสยามประเทศเราอ่ะมีแต่คนที่เขาสู้จนตัวตายเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดนะคะแต่มายุคนี้ประเทศไทยเป็นยังไงผู้นำเรากู้จนตัวตายเพื่อที่จะรักษาเก้าอี้ตนเองนะคะ ดังนั้นถ้าท่านจะกู้เพิ่มอีก 1.5 ล้านล้านบาทเนี่ยก็ควรเปลี่ยนตัวผู้นำเลยค่ะเพราะว่าถ้าเป็นท่านคนเดิมเนี่ยนอกจากที่จะไม่ช่วยให้ประเทศเราเนี่ยมีทางออกที่ดีแล้วได้เนี่ย ประเทศเราก็จะติดหล่มอยู่แบบนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ล้างผ่านงบประมาณแต่ฟื้นเศรษฐกิจไม่ได้ รัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญกับการจัดซื้อยุทโธปกรณ์มากเป็นพิเศษทั้งที่ภัยความมั่นคงในปัจจุบันเนี่ยคือการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิดไม่ใช่ทุ่มงบประมาณในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ให้กองทัพเพราะมันไม่มีความจำเป็นเดี๋ยวนี้เขาใช้เทคโนโลยีใช้การค้าใช้สิ่งแบบนี้ในการทำสงครามไม่ใช่อาวุธเพราะอาวุธที่ท่านสั่งมาเนี่ยมันมีแต่เรื่องคอมมิชชั่นใช่ไหมคะถ้าท่านสนใจเนี่ยท่านไปไล่เบี้ยเรื่องกรณี GT 200 ก่อนดีค่ะว่าคดีมันไปถึงไหนแล้วมันจบอย่างไรคะมันจบแบบเงียบๆแบบนั้นได้อย่างไร ยิ่งฟังคำพูดของผู้นำกองทัพที่ว่าซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นะก็เหมือนซื้อทิชชู่ที่หมดแล้วต้องซื้อใหม่เปรียบเปยซะแบบคนในประเทศเนี่ย ส่ายหัวกันเป็นแถวว่าเอ๊ะทำไมระดับผู้นำกองทัพคิดแบบนี้ได้ยังไงดังนั้นถ้าต้องใช้แล้วทิ้งเนี่ยเพื่อจะรีบซื้อใหม่อะนะก็ย่อมสะท้อนว่าสิ่งที่ท่านซื้อมากันเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพใช่หรือไม่
กันเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพใช่หรือไม่เป็นการผลาญงบโดยไม่จำเป็นนะคะ
เป็นการผลาญงบโดยไม่จำเป็นนะคะ ท่านเนี่ยมีพฤติกรรมคลั่งโอหัง โอหังคลั่งอำนาจใช้มาตรา 44 จนถึงพรกฉุกเฉินจนติดเป็นนิสัยซึ่งการคลั่งอำนาจเนี่ย มันเป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะที่ท่านอาจจะยังไม่รู้ตัวเองนะคะโดยที่ท่านอ้างว่าการใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์โควิดแต่ในทางปฏิบัติเป็นที่ทราบกันดีว่ากฎหมายเนี่ยมันมีไว้สำหรับการควบคุมหรือจัดการกับประชาชนที่เห็นต่างหรือม็อบเยาวชนที่ออกมาประท้วงขับไล่ท่าน โดยที่ไม่ได้ใช้ในการควบคุมโควิดแต่อย่างใดเลยเพราะการแก้ไขสถานการณ์โควิดเนี่ยมันเป็นไปอย่างล่าช้าเหลือเกินแต่ส่วนการสกัดกั้นปราบปรามผู้ชุมนุมมันทำไมเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากเลยคะ เมื่อท่านเอาอำนาจไว้ที่ตนเองเนี่ยท่านก็ต้องเอาความรับผิดชอบไปด้วยท่านต้องอย่าลืมว่าอำนาจเนี่ยมาพร้อมกับความรับผิดชอบนะคะ ท่านเนี่ยบ้าอำนาจหลงตัวเองเนี่ยยังไม่รู้อีก เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนท่านได้โพสต์ภาพนี้ใช่ไหมคะ ท่านเนี่ยดูจะเป็นคนหลงตัวเองทำให้อยากต้องการจะสื่อสารให้คนอื่นเห็นว่าท่านเนี่ยเป็นคนตั้งใจทำงานขยันทำงานแม้ว่าท่านจะ work from home แม้ว่าใครจะไม่รู้ก็ตามแต่ท่านเนี่ยก็ยังคงต้องทำงานจึงเหมือนเปรียบเสมือนได้ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระแต่ชาวเน็ตเขาก็จับข้อสงสัยค่ะท่านอยู่บ้าน work from home ยังไงทำไมใส่แมสทำไมแต่งตัวซะเต็มยศเลยใส่สูทใส่เนคไทเรียบร้อยต่างกับหัวหน้าดิฉันนะคะเวลาอยู่บ้านทำงานหรือว่าแจกของในพื้นที่เนี่ยเสื้อยืดเกงขาสั้นชิวๆค่ะนั่นน่ะคือคนทำงานตัวจริงที่ไม่จำเป็นจะต้องมาเอ่ยอ้างถ่ายรูปลงโซเชียลว่าปิดทองหลังพระแต่อย่างใดเลยนะคะ เอื้อประโยชน์เครือญาติและพวกพ้อง ทุจริตเชิงโครงสร้างอำนาจท่านได้ยินคำนี้กันบ้างไหมคะทุจริต เชิงโครงสร้างอำนาจมันไม่ต่างอะไรจากทุจริตเชิงนโยบายเลยค่ะ มันน่ารังเกียจนะคะน่ารังเกียจว่าการที่ตอนนั้นครั้งนั้นที่มีการปล่อยกู้พม่าและให้พม่าเนี่ยกลับมาซื้ออุปกรณ์สื่อสารของ AIS ท่านก็ต้องทราบดีว่าเมื่อไหร่ที่มีงานของกลุ่มค่ายทหารของท่านเองเนี่ย แล้วเมื่อไหร่ลูกหลานของท่านนายกเนี่ยไปซื้อซองเพื่อการประกวดราคาเนี่ยจะมีใครหน้าไหนเข้าไปซื้อซองแข่งด้วยคะเขาก็ถอยกันหมดแล้วหรือว่าท่านไม่เข้าใจประเด็นแบบนี้นะคะมันน่าละอายมากเลยค่ะ โทษอดีตแต่ปัจจุบันไม่แก้ไขได้แต่แก้ตัวท่านเนี่ยมีพฤติกรรมเนี้ยค่อนข้างโดดเด่นมากเลยค่ะที่ชอบว่าคนอื่นไม่เคยมองความผิดคนอื่น อีกความหมายหนึ่งคือท่านเก่งแต่แก้ตัวแต่ไม่เคยแก้ปัญหาทั้งที่ชอบอ้างมาตลอดว่าท่านเนี่ยเข้ามาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาของประเทศอย่างกรณีเรื่องจำนำข้าวนะคะท่านก็บอกว่าหนี้สินเนี่ยท่านต้องมาชดใช้แต่ท่านไม่ได้คิดคำนึงถึงเลยว่ามัน ชาวนาเนี่ยจะได้รับประโยชน์นั้นน่ะมากน้อยเพียงใดเอาแต่โทษคนอื่นนะคะ อ้างรัฐธรรมนูญปราบโกงแต่เลี่ยงที่จะแสดงบัญชีทรัพย์สินเรื่องนี้บอกเลยว่าท่านน่ะน่าอายที่สุดชายชาติทหารแต่ว่าไม่ยอมทำตามแบบรัฐธรรมนูญที่เขากำหนดมาใครๆเขาก็ดีแคลร์ทรัพย์สินกันทั้งนั้นการที่ปปช.เนี่ยไม่ยอมเปิดเผยทรัพย์สินของท่านเนี่ยตามคำสั่งของคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารโดยอ้างเทคนิคทางกฎหมายคุ้มครองเนี่ยมันยิ่งทำให้สังคมเนี่ยเคลือบแคลงสงสัยในตัวท่านมากยิ่งขึ้นว่า ท่านมีทรัพย์สินอะไรเนี่ยมันงอกออกมาอีกหรือเปล่าถึงไม่อยากให้ใครเห็นที่ดินที่ท่านได้ขายไปเนี่ยมันเป็นยอดเท่านั้นจริงหรือไม่หรือมันจะมากขึ้น ชาวบ้านเขาอยากรู้ถ้าท่านแฟร์ๆเนี่ยท่านเปิดมาเลยไม่มีอะไรที่น่าจะต้องปิดบังอะไรนะคะทำตามรัฐธรรมนูญเหมือนคนอื่นเขา ท่านเป็นคนหนึ่งท่านเป็นตัวหลักเลยแหละที่ทำให้คนในชาติสิ้นหวังสิ้นหวังอย่างไร การบริหารประเทศที่ล้มเหลวเนี่ยตลอดใน7ปีที่ผ่านมาที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยโดยเฉพาะไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็ความขัดแย้งทางการเมืองได้เนี่ย ท่านนะยังทำตัวเป็นผู้ขัดแย้งเสียเองท่านอ้างว่าจะมาจัดการปัญหาม็อบเสื้อแดงเสื้อเหลืองแต่ตอนนี้งานงอกกลายเป็นม็อบ3นิ้วออกมาอีกท่านไม่สามารถที่จัดการตรงนี้ได้ท่านทำให้คนในชาติรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังมองไม่เห็นอนาคตที่จะเดินต่อไปได้หมดเนื้อประดาตัวคิดฆ่าตัวตายมีคนฆ่าตัวตายกันมากมายนะคะแม้กระทั่งดาราเซเลบเนี่ย ที่มีศักยภาพทางด้านการเงินหน่อยเนี่ยบอกขอย้ายประเทศและประเทศนี้อยู่ไม่ได้อีกต่อไปและถ้ายังมีการบริหารด้วยนายกรัฐมนตรีคนนี้นะคะ ท่านเป็นผู้นำที่ไม่สามารถทำตามนโยบายที่หาเสียงได้แม้แต่เรื่องเดียวท่านจะอ้างว่าท่านไม่ใช่เป็นคนของ พลังประชารัฐก็ไม่ใช่นะคะ บรรดาองครักษ์ที่มากมายหรือว่าท่านมาในโควต้าที่ใครเสนอเนี่ยมันเด่นชัดอยู่แล้วค่ะว่าท่านคือคนของพรรคใดนโยบายต่างๆที่ท่านหาเสียงไว้เนี่ยท่านก็ไม่เคยทำตามเลยที่ดิฉันพูดแบบนี้เพราะดิฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นการอภิปรายท่านประยุทธ์เป็นครั้งสุดท้ายแล้วดิฉันคิดว่าฉันอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้อีกแล้วดังนั้นคือต้องการที่จะตอกย้ำว่าสิ่งที่ท่านได้พูดในการหาเสียงเมื่อครั้งที่ผ่านมานั้นท่านยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ค่าโง่ ญัตติที่ฝ่ายค้านยื่นมาบอกว่านายกโง่ดิฉันเถียงตายเลยค่ะว่าไม่จริงใครว่าลุงตู่ของดิฉันโง่ไม่จริงเลยทั้งโง่นะคะจะไม่เกิดกรณีค่าโง่ของประเทศไทยออกมาเยอะมาก เหตุเกิดตั้งแต่รัฐบาลยุคไหนดิฉันไม่สนใจนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นตั้งแต่รัฐบาลยุคไหนแต่ดิฉันสนใจว่า บางคดีเนี่ยมันเป็นคดีที่มีเรื่องยาวนานมากว่า30ปีแล้วแต่ฟ้องกันมาอย่างยาวนานเนี่ยมันทำไมถึงจบให้รัฐบาลเนี่ยจะต้องชดใช้ ในรัฐบาลของท่านทำไมประเทศไทยต้องชดใช้เงินหรือว่าการต่อสัมปทานต่างๆให้กับเอกชนในรัฐบาลของท่านค่าโง่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าโง่โฮปเวลนะคะที่ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้กระทรวงคมนาคมจ่ายพร้อมดอกเบี้ย 2.4 หมื่นล้านบาทเนี่ยกรณีนี้นะก็เห็นได้ชัดเลยว่าต่างด้าวเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในโครงการตั้งแต่แรกแล้วแต่รัฐก็ทำโง่หรือเพราะมีไอ้โม่งคนไหนคะมีไอ้โม่งคนไหนคะที่ใกล้ตัวรัฐบาล ไปซื้อบริษัทนั้นมาเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายเพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาสนิทกับคนในรัฐบาล จะต้องได้เงินจากการฟ้องร้องแน่นอนซื้อมาไม่กี่ร้อยล้านบาทแต่ได้เงินกลับมาเนี่ยเป็นหมื่นล้านบาทเนี่ยมันคุ้มไหมคะมันคุ้มมากเลยใช่ไหมคะ แม้กระทั่งหวยออนไลน์เนี่ย โอเคมันมีมาในยุคอื่นแต่ทำไม มาถูกศาลสั่งให้ต้องรัฐชดใช้เงินอีก 1.6 5,000 ล้านบาทในยุคนี้เช่นกันแม้กระทั่งเหมืองทองอัคราที่ท่านเป็น คนสร้างเรื่องนะคะทำให้มันเกิดปัญหาที่เกือบจะเสียเงินที่เขาฟ้องร้องมา 300,000 ล้านบาทเนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยท่านก็ไม่ได้รับผิดชอบต่อสิ่งที่ท่านกระทำท่านจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือท่านจะเป็นอะไรก็ไม่ชัดเจนสุดท้ายอะไรจะต้องให้สัมปทานเขาเราต้องแลกผลประโยชน์ของชาติ กับพฤติกรรมการทำงานบริหารผิดพลาดของท่านประยุทธ์งั้นหรือแม้กระทั่งเรื่องกรณีเรื่องค่าทางด่วนBEM นะคะ เราถูกเขาฟ้องเป็นหลักแสนล้านเช่นกันนะคะ การต่อสัมปทานเนี่ย พอเขาฟ้องเราปุ๊บเราไม่สามารถที่จะชดใช้ค่าเสียหายเขาได้เพราะเขาเรียกค่าเสียหายมาเวอร์เกินไปเวอร์เกิน จนเราจะต้องให้ต่อสัมปทานเขาไปอีก15 ปี 8 เดือนมันใช่ไหมอะคะ มันเพราะอะไรคะที่ค่าโง่ต่างๆอะมันถึงจะมาลุมอยู่ในรัฐบาลชุดนี้มันมีการคุยมันมีการเคลียร์เพื่อให้แพ้ไหม ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ฉันคิดว่า ท่านประยุทธ์นี่ไม่ได้โง่นะใครอย่ามองว่านะเนี่ยไม่งั้นค่าโง่มันไม่มารวมมาลงอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะคะ ต่อไปความรับผิดชอบของผู้นำในต่างประเทศนะคะ แล้วย้อนมองท่านประยุทธ์ของเรา หากมองย้อนในคุณธรรมจริยธรรมหรือความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ยเปรียบเทียบกับพลเอกประยุทธ์แล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยในหลายๆประเทศจะเห็นว่าประเทศของพวกเขาเนี่ยได้แสดงสปิริตลาออกหลังจากที่เขาบริหารงานกันผิดพลาดนะคะอย่างเช่นนายกมองโกเลียเนี่ยลาออกเพราะว่าประชาชนประท้วงไม่พอใจต่อการบริหารจัดการโควิดส่งผลต่อเศรษฐกิจและการจ้างงานหรือแม้กระทั่งนายกตุนิเซียลาออกหลังจากประชาชนประท้วงเรื่องโควิดแล้วมีเหตุให้ประชาชนเนี่ยเกิดปะทะกันกับตำรวจนะคะ แม้กระทั่งสโลวาเกียก็ลาออกเพราะว่าเขาแอบไปตกลงสั่งซื้อวัคซีนสปุตนิกของรัสเซียซึ่งในเวลานั้นน่ะยุโรปเขายังไม่ให้การรับรองคุ้นๆนะคะคุ้นประเทศเรานายกอิตาลีเนี่ยก็ลาออกเหมือนกันค่ะหลังถูกวิจารณ์หนักเลยต่อนโยบายที่ไม่สามารถที่จะควบคุมโควิดได้ แล้วประเทศเราเหรอคะนายกประยุทธ์เราคะสำนึกบ้างไหมคิดบ้างไหมแม้แต่คำพูดเนี่ยสักคำหนึ่งที่จะเห็นใจขอโทษประชาชนต่อการบริหารผิดพลาดเนี่ยมีบ้างไหมไม่เคยได้ยินเลยนะคะจากตัว พลเอกประยุทธ์เรา สไลด์สุดท้ายนะคะดิฉันเนี่ยอยากจะบอกจริงๆดิฉันอยากจะให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนั่งฟังที่ดิฉัน จะพูดดังต่อไปนี้นะคะ เมื่อวานนี้ท่านได้ลุกขึ้นมาตอบโต้หัวหน้าพรรคดิฉันท่านเสรีพิสุทธิ์เสรีรวมไทยเราเนี่ยว่าเขามีประสบการณ์แค่ผบ.ตร. ต่างกับท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านเสรีพิสุทธิ์ของดิฉันเนี่ยเป็นอดีตผบ.ตร.ยังไม่เคยเป็นนายกก็จริงแต่ตำแหน่งผบ.ตร.ของท่านเนี่ย มีเกียรติค่ะ มีเกียรติเพราะอะไรเพราะไม่เคยใช้ตำแหน่งผบ.นั้นน่ะไปยึดอำนาจจากเจ้านายเก่าของตัวเองไม่เคยไปยึดอำนาจจากผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นยังเป็นเจ้านายเก่าด้วยไม่เคยใช้ตำแหน่งผบ.ทำเช่นนั้น ดังนั้นดิฉันไม่รู้สึกว่าตำแหน่งนายกที่ท่านได้มาเนี่ย มันน่าภูมิใจอะไรเลยครั้งแรกมาเนี่ย ยึดอำนาจเขามาครั้งที่สองมาเนี่ย ท่านทำอะไรบ้างมาสบายๆเลยก็ให้เขามาโหวตเป็นนายกเลยมันน่าภูมิใจไหมคะแบบนี้ที่ท่าน จะมาเปรียบเทียบกับหัวหน้าดิฉัน นายกนะท่านน่ะตอกย้ำอยู่เสมอว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านทำงานในรูปแบบของคณะกรรมการนั่งหัวโต๊ะทำหน้าที่บริหารไม่เคยรู้รายละเอียดอะไรเลยหรือพูดง่ายๆว่าท่านแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั่งเป็นนายกก็เท่านั้นแหละท่านคิดว่าท่านนั่งเป็นนายกเหรอจะรู้มากกว่าคนอื่นเหรอไม่ใช่เพราะว่าท่านนั่งเป็นนายกอ่ะก็แค่นั่งเพราะมันมีลูกน้องอ่ะคอยชงเรื่องขึ้นมาอันไหนมันมีผลดีตอบรับดีเนี่ยท่านก็จะสมอ้างว่าผลงานฉันทำเองคิดเองแต่ถ้าอันไหนผิดพลาดโน่นลูกน้องทีมงานฉันบริหารอย่างเดียวผู้ปฏิบัติรับไป ดิฉันอยากจะบอกท่านนายกนะคะว่าทุกอาชีพเนี่ยมีความเก่งที่แตกต่างกันตัวอย่างเช่นชาวนาเนี่ยเขาอาจจะปลูกข้าวเก่งนะคะปลูกข้าวเก่งแล้วยังขี่ควายเก่งด้วยอาจจะขี่ควายเก่งกว่าคนที่บ้านท่านก็ได้นะคะ จากภาพเนี่ยหลายๆคนถามว่าควายมันหายไปไหนตัวหนึ่งหรือปะ ดิฉันก็คิดว่าเขาอาจจะมีดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ได้นะคะเลยเหลือแค่2ตัวเขาจึงไปละ พอเหลือ2ตัวเนี่ยท่านเห็นลำน้ำข้างๆไหมคะลำน้ำอยู่ข้างอ่ะลงไปเลยลงไปแช่น้ำให้สบายใจเลยนะคะไปแช่น้ำเลยก่อนที่10ล้อเนี่ยจะมาเฉี่ยวชนท่านเพราะมีผู้นำนำทางแบบนี้อะไรมันก็ติดขัดไปหมดนะคะ ดังนั้นดิฉันจึงขอสรุปว่าดิฉัน ไม่ไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ